ครับ ไปแบบนี้
มาฮอดโซนแล้วเนาะ อู้ย บรรยากาศอยู่อัน ถึงภูเด้นี่นะ นี่เนาะ พากันมาขุดมันมื้อนี้ น้องซองประเดิมเนาะ ก็แรกงัด
มันสิบ่ฮักบ่
แห้ง แห้งแห้ง
มันฮักมันฮัก มันบ่ขึ้น
นะอึบ อึบโอ้ย
อุ๊ย
ขุดเอาเนาะมีแต่ไอ้กกมันหัก กกมันหักเลยขุดเอาเนาะ มามาขุดเอาบัดนี้ นั่นดิ
มันบ่ขึ้นแหม
ขุดขุด
มันสิส่งศักยภาพหน่อยหนึ่ง
โซไม่ได้ซับบ่
โซไม่ได้แล้วมันหักแล้ว
ขุดเอาบัดนี้ นะ
บันไลเลยทีนี้
อยู่ถึงภูเนาะอากาศร่มลม ส่วนหลายเป็นโฮมีใหญ่เนาะ เพราะว่าตอนเขาเจ้าปูนะเขาเจ้าไม่ได้ ไถดินไม่ได้ยกร่องเนาะมีแต่ปูปูเสยเลยเนาะไม่ได้เอ็ดคุยไม่ได้เอ็ดคุ้มมาเลยเนาะ มีแต่ปูเสยเลย เสือโฮมันเห็นอยู่บ่ อันเด้นี่
เด็กได้ละ
เป็นโฮน้อยเนาะ โอ้เพื่อสิได้มันโฮหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
เทียมคือยังหักเนี่ย
<laughs> ขุดเบิดมือเนาะ
แม่นอีหลี อ้าวคิดเลย
สิไม่ได้แหละก้อนนี้ไปก้อนมือ เดี๋ยวสคัดสีมันขุด ก็อยู่โฮโผนี่เนาะเพราะว่าเป็นเขียนเป็นผาใหญ่ผาน้อย เดี๋ยวสคัดสีมางัดเนาะ วาย
บ่คือกัน
ติดแข้งบ่นะ เอา มันมัน
งัดไม่แพ้มันแน่นตัวนั้น
มันแข็งขุดเอา
ขุดเอา ขุดเอาแล้ววะ
นี่โหมันเนาะ ได้อยู่นะนี่ มันหักก้อนเนาะงัดไม่ได้ขุดเอา แต่ได้มันโหหนึ่งเบิ่งก็แข็งแข็ง สำคัญต้องเสื้อผ้าผ้าตลอดเนาะถ้าถ่ายคลิปก็ ต้องปิดผ้าเพราะว่าเวลาขุดมันสิขุ่นเต็มหน้า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะก่อนนี้ พอคือสิมีใหญ่เนาะ ก็แข็งแข็งเพื่อสิได้ โหหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสคัดสิมางัดเนาะ โอ้ยคิดว่า คิดว่ามันสิใหญ่อยู่ไหม <laughs> คิดว่าสิอันเป็นนั่นแบบว่าก้อยใหญ่ยกขึ้นมาเลยแบบว่า โพใหญ่ๆอะนะ โพน้อยๆเนาะ ที่เลิกกะแม่นนั่นเอาเซมหักขุดเอาเนาะตัวที่มันหักน้อยๆ คอลอนแค่แล่นอยู่น้อยๆเนาะ โพน้อยๆมันก็ได้ เบิดซำนี้เลยเนาะก้อนก็ได้ เบิด บรรยากาศก็ดีๆ มันก็โฮน้อยๆเนาะ มีแม่นโฮใหญ่เพราะว่าดินแข็งอะนะ มันก็โฮน้อยหรือว่าเป็นนำเขาเจ้าปลูกแบบว่า มียกร่อง มีไถดินเนาะ มีแต่ปลูกเฉลยโฮมันก็สิน้อยๆเขาร่องแค่แร่งนี่แหละ เนี่ย มาขุดกันสี่ห้าคนมื้อนี้
ว้า
เพื่อสิได้หามันเลย ทำขุดจิหล่อ เป็นหูเข้าไปเลย
เออมันยาวไอ้ตัวนี้
อากาศก็ลมๆหนาวๆเนาะบ้านเซาคัด ดีแต่อากาศมีแดดมากลนมันมื้อนี้ โซนมันเบิ่งนี่ยังไม่ได้ก้นเนาะ พักกินข้าวเที่ยงกันเนาะ อยู่ตูบน้อย
ต้องเท้าลงก่อนไหม
พักกินข้าวเที่ยง
เด็ดผักได้เนาะ
เป็นแนวเลยซอง
ฮะ
อันนี้มันกวดไป
เบยหรือบ่ <laughs> อยู่บ้านก็เคยเอ็ดตี้โซนมัน
ธรรมดาอยู่เด้ เคยเคย ถ้าใช่ว่ามันมันบ่แดดมื้อนี้ก็เลยพอเฮ็ด
แม่น
ใครแน่เนาะมันไม่แดด
แม่นมันบ่แดด
คันแดดนี่โอ้ย
มันแดดในพักแต่โดนแล้ว
แม่น <laughs> กินข้าวเที่ยง
เออกินข้าวน้ำลูกน้ำลานเด้อ
คาบแลงแล้วเอ็ดต่อ
ออมขี้เล็กมกปลาเสือไข่มดแดง อ่า
ระหว่างพักเที่ยงเนาะ เซาคัดสิพา มาเบิ่ง บรรยากาศอยู่เทิงภู <laughs> โอ้ มาหญ้า อันนี้แม่นหมดเลยเนาะโซนมันตั้งแต่ถึงพู้นแหละ กว้างกว้างพู้นน่ะ พู้นน่ะ เหินฮอดตูบพู้นเนาะ อันเดะหลังตูบ สุดเหินฮอดแคมทางเลยเนาะ กว้างกว้างอันโซนอัน มันพี่น้องเนาะ พี่น้องทางแม่เซาคัด มื้อนี้เซาคัด มากับน้องซอง มาซอยเพิ่นเนาะ มื้ออื่นแม่เซาคัดก็มานำ มื้อนี้แม่เซาคัดพาไปงานศพเพิ่นเลยไม่ได้มานำ นะเซาคัดพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงภู <laughs> โซนตัวนี้อยู่เทิงภูเลยเนาะ นะ สาวคัดย่างลงตั้งแต่ถึงพู้นเลยเนาะ ลงมาฮอดลุ่มพี่ก็ยังมีฮอดจักเทื่อบ่อนที่สาวคัดสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะอยู่โซนสิประมาณนี้อยู่ห้อมภูเลยเนาะ ถึงภูสาวคัดย่างลงมาบักไกลๆอยู่นะ เพื่อสิสุดโซนนี่พู้นอยู่ถึงเลย โอ้บรรยากาศได้ขนาด <laughs> จิบกาแฟอีก เอ้า โอ้
กินเข้าไป
อากาศลมๆเนาะ อากาศเย็นเย็น จั่งใดไหวบ่
ตกใจอยู่
เพิ่นน่ะ เพื่อเพิ่นสิขุดได้ ดินแข็งแข็งเนาะ
อ่ะเบิ่ง
ใหญ่อยู่
เบิ่งเบิ่ง กะทำแขนอยู่แต่ว่ามันสั้นเท่านี้
ลมลม
แต่ว่ามันสั้นเท่านี้
<laughs> อยู่เทิงภูเนาะ อากาศเลยลมลมนี่นะ แต่ว่าแดดเนาะ คาบแลงมา มาขุดต่อยามแลง
อืม
เพราะว่าดินแข็ง
ทำนี้
<laughs> ขุดตะอึตะอืม
นี่
ดินก็แข็งแข็งค่ะเบิ่ง อ้าวขุดพากันนั่งขุดมืดมือมืดมืออยู่นี่แหละ ขุดมันตะอึตะแอะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งโฮมัน ดินแข็งแข็งเบิ่งโฮมันมีส้มกับโฮมันเลยเนาะ ขุดเพื่อสิได้เย็นผ้าหนึ่ง โฮมันน้อยๆหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นโฮมันใหญ่ๆน่ะ ดินแข็งก็ยังว่าพอว่าคุมเนาะอันนี้เบิ่ง น้อยๆหนึ่ง เพื่อสิได้ต้นหนึ่ง ใช้เวลาโดน แข็ง ได้ส่ำนี้แหละ
แต่เป็นผู้หญิง
เออ แต่จะให้เป็นผู้ชายบ่
พี่สาวได้บางงานนะ เราขับรถนะแต่เบียงมาฮอดบ้านข่อยพวก แล้วก็แต่บ้านข่อยผู้สารวัตร
ผลงานที่ได้มื้อนี้ก็หลายเติบอยู่เนาะ อันนี้ห้ากับก็น่าสิเต็มรถหนึ่ง ไป ไปเอาต่อ อันนี้สิเป็นตัวเขาเจ้างัดไว้แล้วเนาะ มีแต่มาฮัก คนช่วยกันเนาะค่ำแล้ว มื้ออื่นก็ยังสิมาหาขุดอีกนะแบบนี้นะ มาขุดน้ำอีกเนาะตัวมันคา
ฮัดก็ฮัดย่ามาฮัดเบอร์คำยังหยิบ อ่าที่เอานี่เวลาจะหยิบนี่นางที่มาแล้ว
ผลงานมื้อนี้ก็ได้เต็มรถหนึ่งเนาะ ค่ำมืดแล้วก็สิพากันกลับบ้านก่อน คลิปนี้สาวคัทก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อ